หมูพีที่รัก น้ำผึ้งหยดที่สิบสี่ ฉันคิดว่าที่เราฝัน เพื่อเราจะได้ไม่อยู่ไกลกันนานเกินไป และยิ่งถ้าเราอยู่ในฝันของกันและกัน เราก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา ยินดีต้อนรับครับ เอ้า น้องหมีมาแล้วเหรอ เมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งที่หน้าประตูร้านดังขึ้น อินทัศน์ที่วิ่งวุ่นอยู่หลังร้านก็รีบเดินออกมาต้อนรับลูกค้าอย่างเป็นมิตร ก่อนจะยิ้มกว้างกว่าเดิมเมื่อเห็นว่าเป็นใครที่มาเยือน พี่อินสวัสดีครับ ภูรินที่ยิ้มอยู่รอกล่าวทักทาย สองมือยกขึ้นไหว้รุ่นพี่คนสนิท น้องหมีนั่งก่อนนะ ขนมที่เราสั่งเพิ่งออกจากเตาอบเมื่อกี้นี่เอง เดี๋ยวพี่เอาไปใส่กล่องให้ วันนี้เรามีเรียนไหม นั่งกินข้าวเช้ากับพี่ก่อนนะ ไม่รีบครับพี่อิน ผมกะจะมาฝากท้องกับพี่อยู่แล้ว คิดถึงฝีมือพี่อินที่สุด อินทัศน์ยกยิ้มขำกับท่าทางคิดถึงฝีมือพี่อินอันแสนโอเวอร์ของรุ่นน้อง ก่อนจะหันหลังเตรียมเดินกลับเข้าไปในครัวอีกครั้ง โอเค งั้นเรารอพี่แป๊บหนึ่งนะ ภูรินผงกหัวรับคำ เดินไปนั่งที่โต๊ะใหญ่ริมหน้าต่างอย่างคนคุ้นเคยกับสถานที่ เขาก็คุ้นเคยกับร้านนี้ดีจริงๆนั่นแหละ ร้านนี้เป็นร้านเบเกอรี่ของพี่อิน ด้วยความที่ร้านอยู่ใกล้คอนโดของพี่ดิน ที่ห่างจากบ้านพี่แทนและร้านของเขาไม่มากนัก เขาก็เลยมีโอกาสแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนอยู่บ่อยๆ จนเรียกได้ว่ากลายเป็นลูกค้าประจำคนหนึ่งเลยทีเดียว พี่อินเปิดร้านนี้มาปีกว่าแล้ว ตั้งแต่สมัยเรียน ใครๆก็บอกว่าขนมที่พี่อินทำนั้นอร่อย เจ้าตัวเองก็เปรยอยู่บ่อยๆว่า อยากจะเปิดร้านให้เป็นเรื่องเป็นราว พอเรียนจบมา พี่อินก็เริ่มต้นวางแผนอย่างจริงจัง ไปเรียนทำขนมอยู่เป็นปี และเมื่อต้นปีที่แล้วก็ได้เลิกเปิดร้านนี้ขึ้นมา ตอนแรกๆ ร้านไอดินของพี่อิน ยังเป็นแค่ร้านเล็กๆที่มีเพียงหน้าร้านไว้สำหรับขายขนมเท่านั้น ไม่มีเครื่องดื่มให้บริการ และไม่มีที่นั่งให้ลูกค้า รายได้ส่วนใหญ่ของร้านมาจากขนมที่ทำตามออเดอร์ และอีกเล็กน้อยจากขนมหน้าร้านที่ทำได้ไม่เยอะ ตามกำลังของตัวพี่อินเอง จนในที่สุดเมื่อร้านเริ่มอยู่ตัว ทั้งมีลูกค้าประจำเพิ่มมากขึ้น แถมยังมีออเดอร์ใหญ่จากทางโรงแรมและรีสอร์ทของพี่ต้น ที่มักจะสั่งขนมจากทางร้านไปเสิร์ฟให้กับผู้ที่มาสัมมนา หรือประชุมงานที่โรงแรมอยู่บ่อยๆ เมื่อประเมินความเป็นไปได้ในหลายๆทาง พี่อินกับหุ้นส่วนรายใหญ่ ซึ่งก็คือพี่รหัสของเขา จึงตัดสินใจขยับขยายร้านครั้งใหญ่ จัดการตกแต่งร้านใหม่ เพิ่มเมนูขนมและเครื่องดื่มเข้าไป พร้อมจัดมุมนั่งพักผ่อนให้กับลูกค้า รวมไปถึงรับคนมาช่วยงานในครัวเพิ่มขึ้นอีกด้วย เรียกได้ว่าในช่วงเวลาสั้นๆ ร้านพี่อินมาไกลเกินกว่าที่เจ้าตัวเคยหวังไว้มากจริงๆ พี่ดิน ทันทีที่เห็นเจ้าของร้านอีกคนเดินเข้ามา ภูรินที่กำลังนั่งคิดเรื่องร้านเพลินๆ ก็ลุกขึ้นวิ่งเข้าไปกระโดดกอด เขาอดขำไม่ได้เมื่อพี่ชายที่แสนดีของเขาเลิกลักมองซ้ายขวา นึกรู้ว่าเจ้าตัวคงกลัวพี่อินมาเห็น เพราะเมื่อก่อน พี่อินเคยเข้าใจผิดเขากับพี่ดิน แม้ตอนนี้พี่อินจะไม่ว่าอะไรแล้ว แต่โรคเกรงใจเมียของพี่ดินมันก็ยังคงแก้ไม่หายอยู่ดี
หมีปล่อยพี่ก่อน
พี่ดินน่ะไม่ได้เจอกันตั้งนานไม่คิดถึงน้องนุ่งบ้างเลยเหรอ เขาพูดเหมือนงอน แต่ปากยังยิ้มไม่หุบ ยอมปล่อยให้พี่ชายเป็นอิสระก่อนจะเดินกลับเข้าไปที่นั่งของตัวเองเหมือนเดิม พี่ดินขอตัวไปหาพี่อินที่หลังร้าน หายไปสักพัก ก็กลับมาพร้อมกับอาหารเช้าสองชุด พี่ดินวางมันลงบนโต๊ะ ก่อนที่เจ้าตัวจะทรุดลงนั่งตรงข้ามกันกับเขา
พี่อินบอกว่าเราเอาขนมไปเลี้ยงเด็กๆเหรอ
ใช่ วันนี้เป็นวันเปิดคอร์สใหม่นะพี่ดิน เลยอยากเลี้ยงขนมน้องๆต้อนรับ
อ้าว นี่เปิดเทอมอีกแล้วเหรอ พอเรียนจบมาแบบเนี้ย พี่ไม่ค่อยจะรู้วันรู้คืนกับเขาเลย
ก็พี่ดินคงมีอยู่แต่ในห้องอัด อย่าว่าแต่วันเปิดเทอมเลย วันสำคัญอะไรก็จำไม่ได้แล้ว พี่อินที่ถือถุงขนมของเขาออกมา เอ่ยด้วยน้ำเสียงกระแทกกระทั้นผิดนิสัย ตากลมขวางใส่พี่ดิน ได้แต่ยิ้มเจือนมองตาปริบ
โธ่อิน
ไม่ต้องมาโถอินเลยนะ ไม่อยากจะคุยด้วยแล้ว อินทัศทำเสียงเลียนแบบคนที่เขานึกหมั่นไส้ ถึงจะไม่อยากงี่เง่าต่อหน้าน้อง แต่รอบนี้เขาอดไม่ได้จริงๆพี่อินพูดถูกที่สุด พี่ดินทำงาน วันเกิดผมรอบที่แล้วก็ไม่ได้มา พูดแล้วมันขึ้นเลยเนี่ย
หมี เราต้องหยุดเสียม แค่นี้พี่ก็จะตายแล้ว
และถึงพี่จะไม่ได้ไปนะ
แต่พี่ก็ไม่ได้ลืมสักหน่อย ยังฝากพี่อินเอาของขวัญไปให้เราอยู่เลย
ผู้รินหัวเราะกาก เขาแกล้งพูดไปงั้นให้พี่ดินงานเข้า ที่จริงเขารู้ดีกว่าใคร พี่ชายคนนี้ ไม่เคยลืมวันสำคัญของเขาหรอก ตั้งแต่พี่แทนไม่อยู่ เขาก็ได้พี่ดินนี่แหละที่คอยโทรหา คอยเรียกเขาออกมากินข้าวด้วยกันบ่อยๆ และยิ่งหลังจากที่พี่อินเปิดร้าน เวลาเหงาจนรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวเมื่อไหร่ เขาก็จะรีบแจ้งมาหาพี่ทั้งสองทุกที อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ปล่อยโปรดิวเซอร์หนุ่มไฟแรงให้เขาได้ใช้เวลากับพวกนักร้องน่ารักน่ารักให้หนำใจเถอะ พี่อินยังคงพูดด้วยน้ำเสียงเหงางอนไม่หยุด คนที่เอาแต่ทำงานหนักจนลืมเวลารีบคว้าแขนเรียวดึงให้พี่อินลงไปนั่งที่ตัก
อิน ไม่เอาแบบนี้
พี่ดินใช้หัวทุยถูไถกับหัวไหล่คนที่ตัวเล็กกว่าไปมาอย่างออดอ้อน คนบนตักยังทำหน้าบึ้งตึง แต่เขาเห็นว่า หน้าพี่อินเองก็เริ่มมีสีแดงเรื่อขึ้นมานิดหน่อย อือหือ ทำพี่อินงอนขนาดเนี้ย รอบเนี้ยพี่ดินลืมวันสำคัญอะไรอีกล่ะ อย่าบอกนะว่าวันครบรอบน่ะ ภูรินลองคิดตามดู วันเกิดพี่อินคงไม่ใช่ เพราะจำได้ดีว่าเพิ่งฉลองกันไปเมื่อเดือนกุมภา ไม่ลืมแต่มาไม่ได้ คนตัวเล็กกอดอกตัวเองแน่น ทำท่าปั้นปึงที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ ถูกแสดงออกมาอย่างไม่คิดจะแอบซ่อน หืม มาไหนไม่ได้ครับ งานวันเกิดตัวเองยังไงล่ะ พี่ดินคงหมีเขาติดงานน่ะ ภูรินร้องอ๋อ เขาจำได้ว่าวันศุกร์หน้าคือวันเกิดพี่ดิน เอ้า งั้นตกลงยกเลิกเหรอพี่ พอนึกขึ้นได้ภูรินก็ตาโต รู้ดีว่าพี่อินเตรียมงานไว้เยอะแยะขนาดไหน ถ้าต้องยกเลิกจริงๆ พี่อินคงเสียใจน่าดู
เปล่า ไม่ได้จะยกเลิก แต่แค่พี่จะขอเลื่อนให้พี่อินไปจัดวันเสาร์แทน มันเป็นงานของที่ค่าย พี่เลื่อนไม่ได้จริงๆ
บดินทร์เหลือบมองคนที่ขยับออกจากตักของเขาไปนั่งที่เก้าอี้ตัวถัดไป สองมือเอื้อมไปตักขนมปังปิ้งเติมใส่ในทุกจาน หน้าตาของคนพูดน้อยเรียบเฉยจนเขากลัวใจ อินไม่ค่อยโกรธเคืองหรืองอนอะไรง่ายๆ แต่สำหรับเรื่องวันเกิดของเขา เขารู้ดีว่า อินให้ความสำคัญกับมันมากกว่าวันเกิดของตัวเองซะอีก
อิน
พอเถอะ วันเสาร์ก็วันเสาร์ ถึงจะโกรธไปก็รู้หรอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง บดินทร์รีบสอดสองมือเข้าไปในเอวคอด ระดมจุ๊บลงบนหัวไหล่ของคนรัก ก่อนจะเอาแก้มแนบซบหัวไหล่มนลงไป ไม่ว่ายังไงอินของเขาก็ใจอ่อนให้เขาเสมอ
ดินขอโทษจริงๆนะครับ
พอก่อนได้ไหมอายน้องบ้าง อินทัศน์ที่เริ่มหน้าแดงเอ่ยออกมาตะกุกตะกัก พอเขาเผลอสบตากับน้องหมี ก็เห็นน้องมันนั่งใช้สองมือเท้าคางยิ้มกรุ้มกิ่มมาทางเขา
จะอายทำไมล่ะอิน คนกันเองทั้งนั้น
ด้านหนึ่งโดนน้องแซว อีกด้านหนึ่งก็โดนพี่มันจุ๊บไม่หยุด เขาขอเกลียดทั้งคู่เลยได้ไหม ดินหยุด ดินหยุด บดินไม่สน ลวนลามคนที่ขู่ฟ่อได้น่ารักน่าชังไม่หยุด หันไปส่งสายตาเป็นสัญญาณ ไล่น้องรหัสที่กลายเป็นส่วนเกินให้ออกไปโดยเร็ว เออ งั้นพี่ๆตามสบายนะครับ เดี๋ยวผมไปก่อน ตกลงวันเสาร์นะพี่ดิน เมื่อโดนพี่ดินมองตาขวาง ภูรินก็ยิ้มแย้ ลุกขึ้นรวบถุงขนมก่อนที่จะยกมือไหว้พี่ทั้งสอง สองขารีบก้าวออกจากร้านอย่างรวดเร็ว อดยิ้มไม่ได้เมื่อมองกลับเข้าไป เห็นพี่รหัสชี้นิ้วที่แก้มป่องของตัวเอง ก่อนจะยื่นหน้าไปหาอีกคนแล้วค้างอยู่อย่างนั้น พี่อินอึกอักอยู่นิดหน่อย แต่ในไม่กี่วินาทีต่อมา ก็ยอมโน้มหน้าเข้าไปจุ๊บเบาๆให้พี่ดินได้ชื่นใจ ภูรินหัวใจพองฟู พี่ๆของเขาเป็นคู่ที่รักกันได้น่ารักที่สุด ภูรินขับรถสีแดงคันจิ๋วที่พ่อกับแม่ซื้อให้เป็นของขวัญที่เรียนจบไปที่ร้าน เขาเองหลังจากเรียนจบมาก็ทุ่มเทให้กับการดูแลร้านเต็มที่ พอเปิดรอบสอนเพิ่ม จำนวนนักเรียนก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย จากตอนแรกที่ใช้เพียงชั้นสองของร้าน ตอนนี้กลับจำเป็นจะต้องใช้ทั้งสองชั้นถึงจะพอ ที่ร้านมีไอ้ธงไอ้พุทธเขาและน้องเป้ สี่คนสลับพัดเวียนกันสอนน้องๆ จะมีในบางครั้ง ถ้าไม่มีใครว่างจริงๆ เขาก็จะไปขอร้องให้พี่นนท์ลุงรหัสของเขาหรือพี่ดินมาช่วย นอกจากนี้ก็ยังได้น้องพัดแฟนของน้องเป้มาช่วยในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนและการจัดบัญชีของร้าน เรียกได้ว่าถึงจะจบมาแล้วเขาก็ยังได้เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ส่วนเรื่องร้านของแม่ เนื่องโดยออเดอร์ที่เข้ามาล้นมือเป็นครั้งคราว ตอนนี้พวกเขาเลยตัดสินใจ จ้างลูกจ้างรายวันในวันที่มีงานเข้ามาเยอะ ซึ่งคนที่แม่จ้างมาก็คือเพื่อนบ้านที่ไว้ใจได้ในละแวกนั้น ดังนั้นแม่จึงทำงานอยู่ที่บ้านซะเป็นส่วนใหญ่ จะมาที่ร้านบ้างเฉพาะวันที่ว่างจากการเย็บผ้า ด้วยสาเหตุนี้ มันจึงเป็นน้องพัดอีกนั่นแหละ ที่มารับหน้าที่ดูแลหน้าร้านให้เขาไปด้วย มาแล้วครับ เมื่อจอดรถไว้ที่หน้าร้านเรียบร้อย ภูรินก็หอบถุงขนมเข้าไปด้านใน เอ่ยทักทายรุ่นน้องทั้งสองคนที่นั่งอยู่โต๊ะลงทะเบียนอย่างเป็นกันเอง พี่มีภู เป็นน้องพัดที่เอ่ยทักเขากลับมาพร้อมกับยกมือไหว้ ส่วนเป้ยังคงมองอีกคนนิ่ง มือหนาของเจ้าตัวเอื้อมไปแตะข้อมือของพัดอีกครั้งก่อนที่จะโดนสะบัดออกในทันที พี่ซื้ออะไรมาเนี่ยนภัสรีบทำเนียนผละมาหารุ่นพี่ เจ้าตัวทำท่าทีเพิกเฉย ไม่ยอมสนใจสายตาของใครอีกคนที่จ้องมองไม่หยุด ขนมเลี้ยงน้องๆน่ะ พี่ไปซื้อมาจากร้านพี่อิน ภูรินว่าพร้อมยื่นถุงขนมให้น้องดู น้องพัดรับไปเปิดแย้ม บอกว่าจะเอาไปใส่จานไว้รอแจกเด็กๆก่อนจะหมุนตัวเพื่อเดินไปทางห้องครัว พัด ปณวัฒน์เอ่ยเรียกคนที่เดินผ่านหน้า แต่คนที่ตั้งใจเดินเร็วก็ไม่คิดจะหยุดคุย เมื่อเป็นอย่างนั้น เขาไม่กล้าเดินตาม นึกรู้ดีว่าแต่ดึงดันตอนเนี้ย ก็จะยิ่งทำให้พัดหนีหน้าไปยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ เมื่อน้องพัดหายไปจากระยะสายตา ภูรินก็เดินเข้าไปหาน้องรหัสที่นั่งหงอยเป็นหมาโดนทิ้งอยู่ที่โต๊ะ เป็นอะไรกันน่ะ ทะเลาะกับพัดหรือไง วางมือลงบนไหล่ของน้องชาย ก่อนจะโน้มตัวลงมองหน้าคนที่นั่งคอตก น้องเป้พยักหน้ารับ สายตายังจับจ้องทางเดินที่ใครอีกคนเพิ่งหายไป
มีเพื่อนในภาค add เฟซบุ๊กผมมานะพี่ เห็นว่าเป็นเพื่อนกันผมก็เลยหลับ แล้วดูดิ ไปกับเพื่อนเป็นสิบ ลงรูปคู่กับผมยังกับไปกันสองคน
ปณวัฒน์ยื่นรูปเจ้าปัญหาพี่รหัสของเขาดู เขาไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว เขาบอกพัดว่า เขาจะไปบอกให้เพื่อนมันลบรูป พัดก็ไม่ยอม กลัวว่าจะเป็นการเสียมารยาทกับอีกฝ่าย แต่พอไม่ลบ รูปที่ว่าก็มีคนมาเม้นมาแซว จนคนของเขาคิดมาก ไม่ยอมพูดยอมจาอะไรกับเขาเลยสักคำ ตอนที่ร้องโอดครวญว่าไม่รู้จะทำยังไงดี คนที่หายไปในครัวก็กลับมาอีกครั้ง หน้าตาบึ้งตึงเดินมาพร้อมกับจานขนม เมื่อเห็นว่าบรรยากาศเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ภูรินจึงบอกให้เป้ออกไปซื้อนมและน้ำผลไม้มาเตรียมไว้ให้เด็กๆ เมื่อน้องเดินออกไป เขาก็เดินไปหาคนที่นั่งเศร้าอยู่ที่โต๊ะ โกรธเป้มันขนาดนั้นเลยเหรอ พี่รู้จักน้องในรูปนะ พวกมันเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ แล้วไอ้เป้มันเคยสนใจใครที่ไหนล่ะ พัดคบกับมันมากี่ปีแล้ว ยังไม่รู้อีกหรือไง ผมรู้ครับ แต่ คนที่นั่งอมทุกข์อยู่นานพึมพำออกมาเสียงเบา หืม พี่หมีภูได้อ่านคอมเมนต์หรือเปล่า เขาส่ายหัวปฏิเสธ พร้อมกับเปิดเข้าไปดูรูปเจ้าปัญหาอีกครั้ง ไล่อ่านข้อความที่ใครหลายคนแสดงความคิดเห็นอยู่ใต้ภาพ มีแต่คนบอกว่าเป้เป็นเหมาะสมกับเขา มีแต่คนอยากให้สองคนนั้นเป็นแฟนกัน ภูรินถึงบางอ้อ เป้มันเคยเล่าให้ฟังว่าน้องพัดเป็นคนที่คิดมาก แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าน้องมันจะอ่อนไหวขนาดเนี้ย แล้วยังไง ก็เลยคิดว่าเขาเหมาะสมกันมากกว่าเราหรือไง นภัสไม่ตอบ ได้แต่พยักหน้าลงช้าๆ เพราะมันเป็นแบบนี้มาตลอด เป้มักจะอยู่ในจุดที่มีคนสนใจ มีแต่คนเข้ามาหา มันจะอดคิดเลยไม่ได้ว่า บางทีคนอย่างเป้ คุณจะได้เจอคนที่ดีที่เหมาะสมมากกว่าเขาหรือเปล่า เป้นี่ไม่ไหวเลยนะ ผู้รินเกิดให้อีกคนเงยหน้าขึ้นมองอย่างสงสัย อย่างนี้มันต้องเรียกว่าไม่มีน้ำยาหรือเปล่านภัสขมวดคิ้วเข้าหากัน เขาทำหน้าไม่เห็นด้วย เรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเป้สักหน่อย เป็นเขาต่างหากที่ไม่ดีพอสำหรับอีกฝ่าย คบกันมาตั้งนานเท่าไหร่ ทำไมมันยังไม่มีปัญญาทำให้พัดมั่นใจได้อีก ว่านอกจากพัดแล้ว ในโลกนี้ก็ไม่มีใครเหมาะสมกับมันอีกแล้ว มันยังทำให้พัดรู้สึกไม่ได้อีกเหรอ ว่ามันมองใครไม่ได้ ว่ามันไม่มีทางรักใคร และไม่มีใครดีไปกว่าพัดแล้วสำหรับมัน เพราะถ้ามันทำได้จริงๆ พัดก็คงไม่ต้องมานั่งเครียด เพราะคำพูดของคนอื่นแบบนี้จริงไหม ตากลมมองหน้าคนที่ส่งยิ้มใจดีมาให้เขา พี่หมีภูพูดถูก ไม่ว่าใครจะยังไง มันก็ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรู้สึกของเขาทั้งสองคน และการที่เขาเคลือบแคลงต่อความสัมพันธ์ของเราแบบนี้ มันก็เหมือนกับเขาไม่ให้เกียรติความรักที่เป้มีให้เขา พี่หมีภู ผมนี่มันงี่เง่าจริงๆ ไม่หรอกนะ เรื่องแบบนี้ใครๆก็เป็นกัน ภูรินเอื้อมมือไปขยี้หัวน้องชายของเขาอย่างนึกเอ็นดู เหลือบไปเห็นน้องรหัสของเขายืนซึมอยู่ที่กระจกด้านนอกร้าน เขาทำกวักมือเรียกให้น้องมันเข้ามา เดี๋ยวพี่ไปรอข้างบนนะ คุยกับเป้ให้มันรู้เรื่องเถอะ สงสารมัน หางตกเป็นหมาโดนทิ้งแล้วนะ เมื่อพี่หมีภูพูดอย่างนั้นนภัสก็เหลือบไปมองที่ประตูหน้าร้าน พอเห็นว่าเป้เดินเข้ามา ก็รีบเดินตรงเข้าไปหา มือของทั้งสองคนจับกระชับ คนที่รู้สึกผิดก็ใครเป็นคนพูดก่อน
เป้ เขาขอโทษ
เขาต่างหากที่ต้องขอโทษ ทำให้พัดคิดมากอีกแล้ว
อืม เขาต่างหากที่ทำตัวงี่เง่ามาตลอด อย่าเบื่อเขานะ
ภูรินเดินขึ้นบันไดมาชั้นสอง พอหันไปมองเห็นน้องทั้งสองคนกอดตัวกลม เขาอมยิ้มเล็กๆกับภาพตรงหน้า มันก็เหมือนกับตอนจบของนิทานสักเรื่อง ทั้งสองก็เข้าใจและครองรักกันไปตลอดกาล เมื่อประตูห้องนอนปิดลงจนสนิท ภูรินไม่ได้ขยับเดินเข้าไปข้างในในทันที เขาได้แต่ยืนนิ่งค้างอยู่ตรงกรอบประตู ถ่ายเทน้ำหนักทั้งหมดไปด้านหลังที่แนบชิดพิงกรอบไม้ ก่อนที่จะกวาดสายตาไปมองรอบห้องด้วยความรู้สึกเหนื่อยอ่อน เขากลับมาที่แห่งนี้อีกครั้ง ที่ที่เป็นสถานที่เพียงแห่งเดียว ที่เขาอนุญาตให้ตัวเองได้แสดงความอ่อนแอที่หลบซ่อนอยู่ภายในออกมา หมดไปอีกวันแล้วนะพี่แทน ภูรินหลับตาลงอย่างเหนื่อยล้า ปากขยับพึมพำบอกใครอีกคนที่อยู่แสนไกล ในตลอดวัน เขาพยายามไม่คิดถึงพี่แทน เมื่อใดที่อีกคนแวบเข้ามาในหัว เขามักจะพยายามทำตัววุ่นวายจนสมองเพิกเฉย คนที่แทรกเข้ามาในความคิด เขาพยายามเต็มที่ที่จะร่าเริงอย่างเคย ภูรินไม่อยากทำตัวให้ใครต้องมาเป็นห่วง และนอกจากนั้นเขายังรู้สึกว่า ยิ่งเขาคิดถึงอีกฝ่ายมากเท่าไหร่ มันก็เหมือนเบื้องบนจะคอยลงโทษ ให้เวลาของเขาเดินเชื่องช้าลงกว่าเดิมเท่านั้น เขายืนนิ่งอยู่แบบนั้นสักพัก ก่อนที่ในที่สุดจะรวบรวมพลังขยับตัวอีกครั้ง ภูรินถอดกระเป๋าสะพายไปวางไว้บนเก้าอี้หน้าโต๊ะเขียนหนังสือ เหลือบมองปฏิทินที่อยู่บนฝาผนัง เอื้อมหยิบปากกาเมจิกสีแดงขึ้นมาหนึ่งแท่ง มาวาดดาวดวงใหญ่ลงบนวันที่วันนี้ ไม่ลืมที่จะพลิกปฏิทินไปอีกหน้า คิ้วขมวดคำนวณบวกลบในใจ ถึงวันที่ใครอีกคนจะถึงกำหนดกลับมา เหลืออีกแค่สี่สิบสองวันเองไอ้หมีพูห์ เขาเอ่ยปลอบใจตัวเอง นี่เขาไม่ได้เจอพี่แทนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง วันแล้ว อีกแค่สี่สิบสองวัน ทำไมเขาถึงจะทนไม่ได้ ใช่ มันเกินสามปีแล้วที่เขากับพี่แทนไม่ได้เจอกัน จากตอนแรกที่เขาตั้งใจว่าจะไปหาพี่แทนทันทีในวันปิดเทอมแรก แต่เพราะงานของเด็กปีสี่ที่มันล้นมือ บวกกับโปรเจกต์จบที่แสนโหด รวมไปถึงร้านที่เขาเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน มันทำให้เขาปลีกตัวไปไหนมาไหนไม่ได้เลย และยิ่งยากมากขึ้น หลังจากที่เขาเรียนจบและเริ่มทำร้านเต็มเวลา และนั่น มันเป็นครั้งแรกจริงๆ ที่เขาเข้าใจในสิ่งที่พี่แทนพยายามบอกเขามาตลอดเวลา บางครั้ง เราต้องยอมสละความต้องการส่วนตัว เพื่อรับผิดชอบในสิ่งที่สำคัญกว่าในอนาคต อ่ะ จะสามทุ่มแล้ว เมื่อหันไปมองนาฬิกา ภูรินก็สะดุ้งโหยง ตอนนี้มันสองทุ่มครึ่งแล้ว เขาก็เลยรีบเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำใส่ชุดนอนเพื่อมารอโทรศัพท์จากใครอีกคน พี่แทนไปเรียนต่อสาขากีตาร์คลาสสิกที่มหาลัยมีชื่อแห่งหนึ่งของลอสแองเจลิส หลักสูตรที่พี่แทนลง ที่จริงใช้เวลาในการเรียนเพียงแค่สองปี แต่เพราะต้องใช้เวลาในการฝึกภาษาเกือบหนึ่งปีเต็ม ทำให้รวมๆแล้วจะใช้เวลาประมาณสามหรือสามปีครึ่งถึงจะจบ ด้วยความที่เวลาต่างกันถึงสิบห้าชั่วโมง พี่แทนจึงต้องตื่นแต่เช้าเพื่อโทรมาหาเขา ช่วงเวลาเพียงเล็กน้อยที่ได้คุยกันในแต่ละวัน มันเป็นช่วงเวลามหัศจรรย์ที่ทำให้เขายังคงมีแรงได้เดินต่อไปได้ และพี่แทนของเขาก็ช่างแสนดีเกินใคร จากวันแรกจนถึงวันนี้ ไม่มีวันไหนเลยที่พี่แทนจะไม่โทรหาเขา แต่นี่มันผ่านเวลานัดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เมื่อภูรินทนไม่ไหว เขาจึงต่อวิดีโอคอลไปหาอีกคน รอบแรกพี่แทนไม่รับ แต่เมื่อสัญญาณรอสายรอบสองดังขึ้น พี่แทนก็กดเปิดกล้องโทรศัพท์ให้เขาใจชื้น ครับ เสียงงัวเงียของใครอีกคนดังขึ้นผ่านสายโทรศัพท์ Morning ครับพี่แทน เขาเอ่ยทักทายคนที่ยังนอนอยู่บนที่นอนภายในห้องที่ยังมืดสนิท มีเพียงแสงที่ลอดผ่านเข้ามาในผ้าม่าน ทำให้พอมองเห็นใครอีกคนได้ชัดขึ้น คนที่เพิ่งรับโทรศัพท์นิ่งไป เขาเห็นตาสองข้างของพี่แทนยังปิดสนิท อดยิ้มเอ็นดูไม่ได้ เมื่อคิดว่าพี่แทนอาจจะหลับไปอีกครั้ง พี่แทน เมื่อคืนดึกมากเลยเหรอ ถามไปอย่างอดจะสงสัยไม่ได้ หลังเลิกเรียนทุกวัน พี่แทนต้องไปเล่นกีตาร์ที่ร้านอาหารไทย กว่าจะได้กลับถึงห้องก็เกือบเที่ยงคืน แล้วไหนจะต้องตั้งเวลาปลุกแต่เช้าเพื่อมาคุยกับเขาอีก พี่แทน ถ้าง่วงมากผมวางก่อนก็ได้นะ ไม่เอา ทันทีที่ว่าไปอย่างนั้น ใครอีกคนก็ลืมตาขึ้นมาเต็มตา ลุกขึ้นนั่งก็จะเอาโทรศัพท์ไปตั้งไว้บนขาตั้งบนโต๊ะ เดี๋ยวกูมาแป๊บหนึ่ง จากมุมนี้ ทำให้เขาเห็นห้องเกือบทั้งห้อง เขาเผลอกลืนน้ำลายเมื่อเห็นพี่แทนเปลือยท่อนบน ทั้งเนื้อทั้งตัวมีเพียงบ็อกเซอร์ตัวเดียวที่เดินตรงไปยังห้องน้ำภูรินที่หายใจหายคอไม่สะดวก เอาหัวโขกผนัง เขามันแก่แดดแบบที่พี่แทนบอกไม่ผิด จู่ๆเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ตามด้วยบานประตูห้องนอนของพี่แทนขยับเปิด เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา จำได้ว่าคนนี้ชื่อพี่หมาย เป็นเพื่อนคนไทยที่เช่าบ้านอยู่ด้วยกันกับพี่แทน เจ้าตัวที่ใส่เพียงบ็อกเซอร์ตัวเดียวเดินเข้าไปหาพี่แทนในห้องน้ำ พูดคุยกันเสียงดัง จนเขาได้ยินเสียงหัวเราะลอดออกมาชัดเจน ทั้งคู่อยู่ในนั้นสักพัก ก่อนที่ในที่สุดเจ้าตัวจะเดินออกมาพร้อมกับยาสระผมที่ตั้งใจมายืม ไม่นานนักพี่แทนก็เดินออกมาจากห้องน้ำ หยิบเสื้อและกางเกงขาสั้นจากในตู้มาใส่ เดินมาหยิบโทรศัพท์ที่วางไว้ ก่อนจะทรุดลงไปนั่งบนเตียงนอนนุ่มอีกครั้ง
มึงรอนานไหม กูตื่นเต็มตาแล้วนะ
พี่แทนยื่นหน้าเข้ามาใกล้โทรศัพท์ ก่อนจะยกยิ้มสดใสเหมือนเด็กๆมาให้ ถ้าเป็นทุกที ภูรินคงส่งยิ้มกว้างกลับคืนไป แต่มันไม่ใช่เวลานี้ ตอนที่เขากำลังโมโหอีกฝ่ายเอามากๆ
วันนี้เปิดคอร์สวันแรกเป็นไงบ้าง หมีภู ไม่ได้ยินเหรอ เดี๋ยวกูตอบใหม่นะ
ได้ยิน ได้ยินอยู่ เมื่อเห็นอีกฝ่ายทำท่าจะเอื้อมมาตัดสาย เขาก็เลยขัดออกไปก่อน
เอา แล้วทำไมไม่ตอบ
ถามกลับอย่างคนที่ไม่เข้าใจสถานการณ์ ภูรินได้แต่กัดเม้มริมฝีปากแน่น แก้มนวลป่องกลม คิ้วขมวดเข้าหากันอย่างคนน้อยอกน้อยใจ ก็ไม่อยากตอบ ในที่สุดเมื่อเขาว่าอย่างนั้น คนที่ไม่เข้าใจก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ คิ้วคมขมวดแน่นเข้าหากัน
มึงเป็นอะไรอ่ะ หมีภู หมีภูครับ น้องเป็นอะไรบอกพี่มาสิ
อย่ามาขี้โกง พี่แทนก็เป็นแบบเนี้ย พอเขางอนทีไร ก็ชอบมาแทนตัวว่าพี่ ใช้น้ำเสียงทุ้มนุ่มให้เขาใจอ่อนทุกที
แล้วมึงเป็นอะไร ทำไมไม่ยอมคุยกับกู
นี่ไม่รู้เลยนะ ว่าสนิทกับพี่ไม้ขนาดนี้ คนที่ชอบพูดตรงๆก็ไม่อาจห้ามความคิด เผลอประชดอีกฝ่ายออกไปในที่สุด
ขนาดนี้คือ
ขนาดที่เดินใส่บ็อกเซอร์คุยกันในห้องน้ำสบายใจเฉิบแบบนั้นน่ะ แทนคุณหลุดยิ้มมุมปาก เมื่อได้ยินใครอีกคนพูดโวยวาย
วันนี้เป็นไรหรือเปล่า
แทนที่จะเอ่ยแก้ตัว แต่แทนคุณกลับถามไปอีกเรื่อง
กูไม่คิดว่ามึงจะหึงกูกับไอ้ไม้หรอกนะ มึงรู้ดีกว่าใครว่ามันไม่มีอะไร
ภูรินหน้าร้อนชา พี่แทนก็คือพี่แทนที่รู้จักเขาดีกว่าตัวเขาเองซะอีก ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าสองคนนั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่าคำว่าเพื่อนสนิท แต่เพราะวันนี้ทั้งวัน อารมณ์ของเขาแปรปรวน ภาพของพี่อินที่ง้องอนพี่ดิน กับน้องเป้ที่ตามง้อน้องพัด มันทำให้คนที่ตอนนี้อยู่เดียวดายรู้สึกอิจฉา จนอดไม่ได้ที่จะมาระบายอารมณ์กับคนที่ปล่อยให้เขาเหงาใจอยู่แบบนี้
บอกกูได้ไหม งอแงเรื่องอะไร
ไม่ได้งอแงสักหน่อย เขารีบตอบกลับไปในทันทีทันใด แต่แค่วันนี้คิดถึงพี่แทนมากเลยต่างหาก ยิ่งเห็นพี่ดินกับพี่อิน เห็นพัดกับเป้ ก็ยิ่งอิจฉา อยากให้พี่แทนอยู่ด้วย อยากกอดให้หายคิดถึง อยากอ้อนให้พี่แทนงอบ้างอะ แต่ผมไม่ได้ร้องไห้เลยนะ วันนี้ได้ดาวด้วยเหอะ ภูรินพูดอย่างกระตือรือร้น ก็โชว์ดาวในปฏิทินให้อีกคนดู เราเริ่มนับดาวกันตั้งแต่ช่วงแรกที่พี่แทนไป เมื่อก่อนในทุกครั้งที่คุยกัน ถึงจะพยายามกลั้นไว้แค่ไหน เขาก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาของตัวเองไว้ได้ พี่แทนเลยยื่นข้อเสนอให้เขา ถ้าวันไหนที่เขาไม่ร้องไห้เลย ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลังพี่แทน วันนั้นเขาจะได้หนึ่งดาว ถ้าครบห้าดาว พี่แทนจะซื้อตุ๊กตาซุมๆให้เขาหนึ่งตัว ตั้งแต่นั้นมา เขาก็เลยใช้มันเป็นเป้าหมายหนึ่งในการช่วยกลั้นน้ำตาของเขา แต่ถึงมันจะล่อใจมากแค่ไหน ดาวของเขาก็ยังไม่ถึงร้อยดวงอยู่ดี
งั้นก็ดีแล้ว มึงก็รู้ว่าถ้ามึงร้องไห้ กูจะทรมานแค่ไหน กูก็คิดถึงมึงเหมือนกัน คิดถึงใจจะขาด คิดถึงจนเก็บไปฝัน และอาจจะเป็นเพราะกูฝันถึงมึงบ่อยมั้ง กูถึงรู้สึกว่ามึงอยู่กับกูตลอดเวลา กูถึงยังทนอยู่ได้
พี่แทน ภูรินหน้าร้อนชา บางเวลาพี่แทนก็พูดจาลื่นหูจนขนหัวลุก มันหวานจนเลี่ยน มันเป็นรสชาติที่เขาชอบมากที่สุด
รออีกนิดเดียวเองนะ แล้วกูจะกลับไปให้มึงอ้อน กลับไปง้อจนกว่ามึงจะหายงอน
ภูรินได้แต่ประงกหัวงึกๆหน้าขึ้นสีเหมือนคนเป็นผื่น ก็เขาแพ้นี่นา คนแบบพี่แทนเขาแพ้จริงๆ อืม ก็ผมสัญญาแล้วนี่นาว่าจะรอ